หวัดดี คังอู
อย่าเรียกฉันแบบนี้
นายโกหกฉันใช่ไหม ไหนว่าต่อให้ฉันใจร้ายยังไง ถ้าฉันเรียกนายว่าคังอูนายจะให้อภัย นายไม่ชอบฉันแล้วเหรอ นายเบื่อฉันแล้วงั้นเหรอ นายเกลียดฉันแล้วเหรอ
เข้าบ้านไหมล่ะ
เอาสิ
แต่ถ้าเข้าไปตอนนี้คืนนี้ฉันไม่ให้กลับนะ
ฮะ
คืนนี้ เธอจะไม่ได้กลับบ้าน ยังอยาก เข้าอยู่ไหม
คือว่า
ไม่ต้องมายั่วยุฉัน เธอก็รู้ ว่าฉันไม่มีทางเกลียดเธอได้ลง ไม่ต้องอย่างเชิง มันน่ารำคาญ